สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มานั่ง ดูแปลงนาครับวันนี้ก็มานั่งดูแปลงนานะฮะ ก็ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหานะนะครับ ก็คือ เวลาเราทำนาหว่านปุ๋ยไปแล้ว ก็จะเจอปัญหาคือข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับ ข้าวไม่กินปุ๋ยนี่สาเหตุก็จะเกิดจากหลายปัจจัยนะครับนะ ข้าวไม่กินปุ๋ยแดดไม่ออกฝนตกบ้างรากพืชไม่ทำงานรากข้าวมีปัญหา ก็วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับเจอทีมงานเกษตรมือทองที่ไหนก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรมาแลกเปลี่ยนมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่อง จะทำยังไงให้ข้าวแตกกอดีแล้วก็ต้นข้าวแข็งแรงนะครับทนต่อเชื้อรา เมื่อเราหว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับประมาณสักวัน2วัน3วันหรือ10กว่าวันเนี่ย สังเกตอาการว่า ข้าวเราไม่กินปุ๋ยหรือว่า ปุ๋ยมันทำงานไม่มีปัญหา ข้าวจะเหลืองเป็นหย่อมๆเขียวเป็นหย่อมๆอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เข้ามา ช่วย นะครับช่วยกับเกษตรกรทุกท่านครับก็คือตัวยูโอนิกครับ นะ เราใช้ตัวยูโอนิก นะครับ บวกกับตัว นีโอไฟครับ ยูโอนิกกับนีโอไฟเนี่ย นะครับ ยาขนาดยูโอนิก1ลิตรนีโอไฟ1ลิตรก็ผสมน้ำ นะครับได้700ลิตร หรือยูโอนิก300ซีซีกับนีโอไฟ300ซีซีต่อน้ำ200ลิตร ฉีดพ่นครับตัวนี้ฉีดพ่นใส่ ที่ข้าวได้เลยฉีดพ่นใส่ ใบข้าวฉีดพ่นใส่นี่ได้เลยในนาเราได้เลยนะครับ ตัวยูโอนิกกับตัวซีวิวเนี่ยไอตัว นีโอไฟเนี่ยนะครับเขาจะไปช่วย ในการ สร้างราก ทำให้ดินร่วนซุยดินฟูดินนิ่มนะครับดินเราเนี่ยจะกลับมาฟูมานิ่มแล้วก็ไปสร้างจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ให้กลับขึ้นมาทำให้ดินเรามีชีวิต ดินร่วนซุยดินนิ่มมีจุลินทรีย์รากข้าวก็เดินได้ดีรากข้าว ขาวนะครับรากขาวแล้วก็ช่วยข้าวแตกกอ ช่วยข้าวแตกกอข้าวแข็งแรงและที่สำคัญนะครับ ที่เรา พูดเสมอๆก็คือตัว นีโอไฟ ตัวนี้ จะเป็นตัวที่ไปสร้างวัคซีนพืช นะครับ จะเป็นตัวที่ไปสร้างวัคซีนพืชทำให้ต้นข้าวของเราเนี่ยแข็งแรง ต้านทาน เชื้อรานะครับ ไปสร้างไฟโตอเล็กซินนะ นีโอไฟของเราจะไปสร้างไฟโตอเล็กซินให้กับข้าวหรือให้กับพืช ทุกพืชนะครับ สามารถที่จะ เอายูนิค แล้วก็นีโอไฟ ฉีดพ่นทางใบนาข้าวหรือ ราดดินเข้าไปเลย ตาม ต้นมะม่วง ทุเรียนพวกนี้นะครับราดเพื่อให้ดินฟูได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากสอบถามว่าไฟโตออเล็กซินคืออะไร ก็สอบถามกับ เรามาได้นะครับ ทีมงานเกษตรมือทอง 0626162656 หรือจะสอบถามใต้คอมเมนต์ ทางช่อง YouTube ของเราก็ได้ครับ อย่าลืมฝากติดตามนะครับทีมงานเกษตรมือทองของเรานะครับ ทั้ง Facebook ทีมงานเกษตรมือทอง ช่องYouTube ทีมงานเกษตรมือทองนะครับ วันนี้ก็นำเรื่องดีๆมา บอกกล่าวกันเพียงเท่านี้ครับผมวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ